สวัสดีค่ะ มาดูกันนะคะว่าคุณและเขาหมดบุญหมดวาสนาต่อกันแล้วหรือยังนะคะ เป็นการ random นะคะ เป็นพลังงานรวมอาจจะมีตรงก็ได้ไม่ตรงก็ได้นะคะ จะเกิดขึ้นก็ได้หรือไม่เกิดขึ้นก็ได้นะคะ กับใครบางคน นะคะ มาดูกันว่าเขาและคุณหมดบุญวาสนาต่อกันหรือยัง 5 เหรียญนะคะ 5 ไม้เท้า 1 ไม้เท้านะคะ ควีนถือถ้วยค่ะ 3 ดาบนะคะ 6 ถ้วยค่ะ The Empress The Star เดี๋ยวขอขยับไพ่นิดนึงนะ คุณและเขาหมดบุญหมดวาสนากันแล้วหรือยังนะคะ 10 ดาบนะคะ 2 ไม้เท้า แป๊บนึงนะ ขอขยับไพ่นิดนึงนะคะ ใต้สำรับเป็น 10 ถ้วยค่ะ แป๊บนึงนะ ถามว่าคุณและเขานะคะ หมดบุญหมดวาสนาต่อกันแล้วหรือยัง ยังแน่นอนค่ะ ต่อให้คุณเจ็บปวดเจ็บกันปางตายเลยนะคะ คนที่เข้ามาดูส่วนใหญ่เนาะ พลังงานส่วนใหญ่คือเป็น3ดาบ10ดาบ ถูกแทงข้างหลังบ้างแหละ ถูกทิ้งถูกเทเลิกลาหย่าร้างนะคะ จบกันไปแบบกระทันหันก็มีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของมีมือที่3 บุคคลที่3 การนอกใจหรือการทำผิดอะไรกันก็ตามแต่นะ เป็นได้ทุกเรื่อง ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นเฉพาะเรื่องมือที่3อย่างเดียว ในทุกๆเรื่องนะคะ ที่ทำให้คุณกับเขาห่างหายกันไปในความสัมพันธ์นี้ นะคะ คุณกับเขายังไม่หมดบุญวาสนาต่อกันนะ ยังคงมีบุญวาสนาต่อกันนะคะ ยังคงมีโอกาส นะ เส้นทางความรักของคุณเนี่ยเหมือนกับเป็นบททดสอบหนึ่งอะค่ะ ที่คุณกับเขาจะต้องเจอ นะคะ ความสัมพันธ์นี้ตอนนี้เวลาเนี้ยเป็นความสัมพันธ์ที่เจ็บปวดรวดร้าวกันอย่างแสนสาหัสพูดง่ายๆนะ ไม่ว่าจะมีปัญหาเรื่องบุคคลอื่น บุคคลในครอบครัว พ่อแม่พี่น้องเพื่อนฝูง นะคะ บุคคลที่3เข้ามาแทรกแซงในความสัมพันธ์ นะ แต่จะบอกว่าไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่คุณทำให้ผิดหวังเสียใจซึ่งกันและกัน คุณทั้งคู่ยังคงมีความรักกันอยู่ ยังคงมีการรอคอยการกลับมาอยู่นะคะ ไพ่2ไม้เท้าขยาย3ดาบ ต่อให้คุณทั้งคู่ทำกันเจ็บปวดขนาดไหนก็ตาม แต่คนคนนี้นะคะ ยังคงรักคุณ ยังคงอยากที่จะเป็นครอบครัวกับคุณ ยังคงกลับมาสร้างครอบครัว สร้างความสุข ด้วยกันกับคุณอีกครั้งหนึ่ง นะคะ คุณยังเป็น The Empress ของเขา คุณยังคงเป็นที่มีคุณค่ายังคงเลอค่าในความรู้สึกเขาตลอดเวลา คนคนนี้ไม่เคยลืมคุณเลยนะ นะคะ6ถ้วยเดี๋ยวเขาจะกลับมา เขายังมีภาพความทรงจำเก่าๆ ภาพความทรงจำระหว่างคุณกับเขา ยังไม่เคยลืมเลือนเจือจางหายไปเลยสักครั้งเดียว นะคะ เป็นความรู้สึกของคนที่เจ็บอย่างแสนสาหัสในวันที่คุณกับเขามีปัญหากัน แล้วเขายังคงมีความหวังว่าคุณจะมีโอกาสมาเริ่มต้นใหม่กับเขา เห็นไหมคะ The Star ขยายไพ่1ไม้เท้า เป็นไพ่ของการเริ่มต้นใหม่ 6ถ้วย เป็นไพ่ของการกลับมาคืนดีกัน คนเก่าๆกลับมา คนที่มีปัญหา คนที่มีประเด็นความรักกลับมา ไม่ว่าจะช้าหรือเร็ว แต่คุณกับเขายังไม่หมดบุญหมดวาสนาต่อกัน นะคะ คุณยังเชื่อมโยงถึงกัน คุณยังมีความคิดถึงกันอยู่ คุณยังมีความรักกันอยู่ คุณยังคงมีโอกาสที่จะกลับมาเป็นครอบเป็นครัวกัน นะคะ ในความสัมพันธ์นี้ เพราะฉะนั้น นะ มันคุ้มค่า กับการรอคอยนะคะ มันคุ้มค่าที่จะรัก แต่เส้นทางความรักของคุณมันเป็นเหมือนบททดสอบหนึ่งอะค่ะ ที่คุณจะต้องมาเจอวิบากกรรมนี้ด้วยกันน่ะ แสนสาหัสเลยนะคะ กองเนี้ยนะคะไม่ใช่กองนี้ค่ะ random เนี้ย คนที่เข้ามาดูส่วนใหญ่ แต่ให้คุณรู้ไว้เลยนะคะว่า ไม่ว่าคุณกับเขาจะทำเจ็บปวดกันแบบอย่างแสนสาหัสขนาดไหน แต่ท้ายที่สุดแล้ว ก็หนีกันไม่พ้นค่ะ นะคะ ยังคงมีบุญมีกรรมร่วมกันอยู่ มีทั้งบุญมีทั้งกรรม นะคะ เพราะว่าคนที่มาเจอกันแล้วสร้างความเจ็บปวดเนี่ย แน่นอนว่า มีบุญสัมพันธ์กันมาก็จริง แต่ในขณะเดียวกันก็เป็นกรรมสัมพันธ์กันมาด้วยเช่นกัน นะคะ เพราะฉะนั้น คุณกับเขายังไม่ได้เลิกกันค่ะ ยังมีโอกาสที่จะกลับมารักกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ฝาก Subscribe ไลค์แชร์ให้ก๊อฟด้วยนะ สนใจดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์ lida_tarot เข้าไปได้ สวัสดีค่ะ